Hi สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ มานั่งนะคะแล้วก็ได้ทานวิตามินซีกับคอลลาเจนไปแล้วนะคะ แล้วก็เลยมานั่งอยู่ในห้องครัวนะคะ โดยใช้กัมโบนะคะ ที่เขาจะจับหน้าเราได้นะคะ ให้ไปตามที่ต่างๆนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้นะคะเขาก็จะจับภาพเราไปต่างๆนะคะตะกี้เราทานตัวนี้ไปนะคะ เป็นตัววิตามินซีนะคะ นี่ค่ะเป็นวิซีพลัสแล้วก็เป็นคอลลาเจนนะคะ เป็นตัวใหม่ที่เอามานะคะ แล้วก็ได้ทำการทดลองวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้ดูว่าผิวของเราดีขึ้นและใสขึ้นหรือเปล่า เราก็มีการทดสอบนะคะเพื่อนๆ ทดสอบว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปดีจริงหรือเปล่านะคะ วันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะทางนี้เลยค่ะ ฮัลโหลเพื่อนๆค่ะ นะคะ นี่นะคะ เราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ให้กัมโบเป็นคนจับภาพเราไว้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ เป็นการสั่งมากับรุ่นน้องในเพจนะคะของราชินีบาเรียนะคะ ก็จะอยู่ที่น้ำหนัก ห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้ก็ ห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นของแท้ของจริงเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่า เป็นการทดสอบนะคะ พี่ป๋าเป็นการทดสอบจริงๆ แล้วก็จะได้รู้ว่ามันดีจริงอย่างที่สมคำล่ำลือที่เขาบอกหรือเปล่านะคะเพื่อนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไปจะมารีวิวให้ใหม่นะคะ บ๊ายบาย บาย